บางครั้งการที่เรากำลังจะเติบโตทางด้านจิตวิญญาณอาจจะต้องเผชิญกับสภาวะบางอย่างหรือความรู้สึกที่ไม่คุ้นชินอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน นั่นก็เพื่อให้จิตวิญญาณนี้ได้เรียนรู้ในบางสิ่ง หรือเพื่อการขัดเกลานำบางสิ่งที่ไม่จำเป็นต่อการเดินทางของดวงจิตนี้ออก เมื่อถึงวาระสถานการณ์บางสถานการณ์ จะถูกส่งมาอย่างตั้งใจเช่นเดียวกันเพื่อบ่งบอกว่า จิตดวงนี้จำเป็นจะต้องนำเอาสิ่งใดออก หรือต้องเรียนรู้ในเรื่องใดเพิ่มมากขึ้น เพื่อการทำภารกิจได้อย่างสมบูรณ์ บางครั้งจักรวาลจำเป็นจะต้องทำบางอย่าง เพื่อเป็นการกระตุ้นจิตวิญญาณนี้ การกลับเข้าสู่ภายในโดยการกลับไปลองพูดคุยกับตัวเอง หรือการใช้เวลากับตนเองมากขึ้น อาจเป็นสิ่งที่เหมาะสมที่สุดณช่วงเวลาดังกล่าวนี้ เปรียบดังผีเสื้อในระยะหนอนดักแด้ที่ต้องการใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้น เพื่อบ่มเพาะความงดงามและรอวันที่จะกางปีกออกได้อย่างผ่าเผยแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ในระหว่างรอการลอกคราบนี้ภายใต้การปกคลุมของดักแด้นั้นหนอนผีเสื้ออาจมองไม่เห็นสิ่งภายนอก แต่ความรู้สึกวางใจในจักรวาลทำให้ไร้ซึ่งความกังวลแม้มีความมืดมิดปกคลุมอยู่ก็ตาม ดังนั้นหนอนผีเสื้อจึงใช้เวลาอยู่กับตัวเองได้อย่างสมบูรณ์ แต่เมื่อวันนั้นมาถึงหนอนผีเสื้อตัวน้อยจึงค่อยๆลอกคราบของดักแด้ออกทำให้เห็นแสงสว่างค่อยๆสาดส่องเข้ามา พร้อมกับร่างกายที่เปลี่ยนไปบางสิ่งขยายใหญ่ขึ้น พร้อมกับปีกที่ทำให้สามารถบินได้เพื่อมองเห็นทุกสิ่งได้ชัดเจนในทุกมุมองศาและเพื่อการออกเดินทางที่ไกลมากกว่าเดิม ไม่ว่าหนทางแห่งการเรียนรู้นี้จะไปสิ้นสุดที่ใดผีเสื้อตัวน้อยนี้ก็วางใจแล้วในความรักอันไม่มีเงื่อนไขของจักรวาล